สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะในเพจสอนถ่ายภาพของผมนี่นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะฮะว่าเวลาเราถ่ายภาพไปแล้วเนี่ยเยอะแยะเลยเป็นล้านล้านรูปนะฮะหรือเป็นแสนแสนรูปเนี่ยฮะเอ่อเราไปทำอะไรได้บ้างนะฮะมีประโยชน์อะไรบ้างนอกจากเอามาดูเฉยๆนี่นะครับเราลองนึกย้อนกลับไปถึงสมัยก่อนนะฮะตั้งแต่ยุคโบราณนะฮะตั้งแต่ไม่มีกล้องดิจิตอลเนี่ยเราก็ถ่ายรูปเหมือนกันนะฮะถ่ายแล้วเอาไปทำอะไรเป็นม้วนๆฮะเป็นฟิล์มม้วนๆถ่ายมาแล้วก็เอามาบรรจุใส่อัลบั้มบางทีก็เป็นเล่มเล็กๆนะฮะมีสามสิบกว่ารูปนะฮะบางทีก็เป็นเล่มใหญ่ๆก็คัดเลือกรูปรวมฮิตนะฮะเอามาใส่ในอัลบั้มเล่มใหญ่แล้วก็เวลามีญาติมามาบ้านนะฮะมาเยี่ยมหรือมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านนะฮะแล้วก็ตอนระหว่างรับแขกเราก็เอาอัลบั้มของเราเนี่ยขนไปให้เขาดูเขาก็เปิดดูไปทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้านะครับ ก็คือเอาไว้ใส่อัลบั้มโชว์เพื่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สมัยก่อนเราทำกันฮะสมัยนี้ก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นแล้วนะฮะเราไปเที่ยวถ่ายภาพเราก็แชร์ลง Facebook เอ่อ Instagram เลยนะฮะก็คือไม่ต้องไปเสียเวลารอเพื่อนมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ถ่ายมาก็แชร์มาเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะหรือว่าอย่างมากก็คือใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะฮะกลับมาบ้านก็โหลดเข้าคอมพิวเตอร์เสร็จปั๊บอาจจะเอามาแต่งเล็กน้อยนะฮะหรือไม่แต่งเลย โพสต์ขึ้นโชว์เลยนะฮะอย่างแรกก็คือเอาไว้โชว์นะฮะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งซึ่งเราถ่ายภาพมาแล้ว ในสมัยก่อนก็คืออะไรฮะ ขยายใหญ่ติดฝาบ้านนะฮะปัจจุบันนี้ผมก็ยังทำอยู่นะฮะก็มีรูปที่ถ่ายด้วยกล้องดิจิตอลเนี่ย สมัยนี้คุณภาพมันก็ดีแล้วนะฮะช่วงแรกๆนี่กล้องดิจิตอลคุณภาพไม่ค่อยดี เราเอามาขยายใหญ่แปะฝาบ้านนี่ภาพมันก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นก็ผมทำดูทีนึงก็เลิกทำไปเลยเป็นสิบปีนะฮะจนกระทั่งกล้องดิจิตอลเนี่ยมาพัฒนาขึ้นมา มีคุณภาพสูงนะฮะ อันนี้ ถ่ายมาภาพหนึ่งสามารถขยายใหญ่เท่าป้ายทางด่วนไปแปะบนทางด่วนได้เลยนะฮะเพราะว่ามันละเอียดมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องการถ่ายภาพมาแล้วขยายแปะฝาบ้านเนี่ยมามันก็สบายๆนะฮะผมก็มีภาพอ่าก็เป็นเป็นสิบนะฮะที่ขยายไปแปะฝาบ้านนะครับ อ่าเราก็เลือกเฉพาะภาพเด็ดๆเอาไปแปะฝาบ้านนะครับ นอกจากสิ่งที่เราทำสองสามอย่างนี้ที่พูดไปแล้วนะครับผมก็จะมาพูดไอเดียนะฮะว่านอกจากนั้นเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ เวลาเรามีภาพแล้วถ้าเกิดถ่ายออกมาได้ มีคนต้องการนะครับเราขายเลยครับขายภาพนะฮะการขายนี่ขายยังไงได้บ้างฮะก็อาจจะตกลงกันปากเปล่านะบอกว่าภาพนี้เท่าไหร่ก็ซื้อเอาเลยนะฮะสดๆแล้วก็ส่งไฟล์ภาพไปให้เขาเลยซื้อกันแบบแมนนวลเลยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องมานั่งขายไม่ต้องมานั่งซื้อกันแบบแมนนวลนะฮะก็คือเอาไปโพสต์ไว้ในพวก เอ่อ Shutterstock นะฮะ Big Stock Photo หรือ Shutterstock นะฮะหรือ iStock อะไรพวกนี้ฮะ เอาไปโพสต์ไว้ให้ชาวโลกเขาชมนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดภาพเราสวยจริงนะฮะหรือว่าภาพเราอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าเป็นที่ต้องการนะฮะก็อาจจะมีคนมาซื้อนะฮะเราก็จะได้ส่วนแบ่งนะครับบางคนก็ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนะฮะจากการขายภาพออนไลน์นะฮะ ก็ภาพที่ขายดีนะฮะก็ส่วนมากก็เป็นภาพเกี่ยวกับพวกการนวดนะฮะเพราะว่าร้านนวดส่วนมากก็จะต้องมีภาพสวยๆเกี่ยวกับการนวดฮะนวดหลังนวดมือนวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเป็นก้อนหินเรียงสวยๆนะฮะซึ่งจะเอาไปประกอบฉากในร้านนวดนะฮะ เขาจะ ทำเว็บหรือทำโบรชัวร์เขาก็ต้องมาซื้อภาพไปใช้นะฮะไม่งั้นก็ผิดลิขสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำภาพพวกนี้ไปขายได้นะอีกอย่างหนึ่งที่ขายดีก็เช่นพวกภาพอาหารนะฮะ ภาพอาหารหรือภาพที่ใช้ในพวกธุรกิจอย่างเช่นการจับมือเฉยๆเนี่ยถ่ายภาพมือสองมือจับกันเนี่ยบางคนก็มาซื้อกันไปนะครับอย่างต่อมาฮะก็คือเอาภาพมาทำเป็นสไลด์นะ slide show นะฮะ slide show นี่นะฮะเราสามารถที่จะเอาไว้ดูเล่นเฉยๆก็ได้นะเอาภาพที่มันเราเลือกแล้วสวยๆนะฮะเอามาเรียงต่อกันแล้วให้มันค่อยๆไหลไปสามวินาทีไหลสามวินาทีไหลนะฮะ เอาไว้ดูเล่นก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปใช้ในการเขาเรียกว่าทำโฆษณาที่เป็นวิดีโอก็ได้นะฮะ slide show นี่ก็ถือว่าเป็นวิดีโอชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็เอาไปทำโฆษณาใน Facebook นะฮะเพื่อโฆษณาขายของของเราก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาทำเป็น background นะฮะเหมือนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี่นะครับบางครั้งผมไม่ได้ใช้ background จริงอย่างนี้นะฮะบางครั้งผมเอาฉากสีเขียวมามาใส่นะแล้วผมไปยืนพูดในเขาเรียกว่า พูดบน green screen นะฮะแล้วก็ไออันที่เป็นฉากสีเขียวเนี่ยผมลบออกใช้โปรแกรมลบออกทีหลังแล้วก็เอาภาพที่เราไปถ่ายจากสถานที่ต่างๆนี่นะเอามาทำเป็น background นะเราก็เหมือนกับไปยืนพูดในสถานที่เหล่านั้นโดยที่เราไม่ต้องไปจริงนะฮะถ่ายในสตูดิโอแต่ว่าฉากหลังเราก็เปลี่ยนเอาตามใจชอบนะฮะถ้าเกิดทำเนียนๆมันก็จะออกมาดูเนียนนะครับ นอกจาก background ของวิดีโอแล้วเราก็สามารถใช้ทำ background ของภาพนิ่งก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็พวกภาพนิ่งเนี่ยนะฮะอย่างเช่นภาพหน้าปกของ YouTube หรือหน้าปกของ Facebook นี่นะฮะ นอกจากตัวเรามันก็ต้องมีฉากหลังด้วยใช่ไหมฮะบางทีเราเจอภาพพื้นสวยๆเนี่ยเราก็เอาภาพเก่าๆของเราเนี่ยนะมาเป็น background ก็ได้นะฮะ ประโยชน์ของภาพอย่างต่อมาก็คือผมเอาไปใช้ทำ อีบุ๊กนะฮะ อีบุ๊ก ก็คือเหมือนกับเป็นหนังสือรวมเล่มภาพสวยๆนะฮะพร้อมทั้งวิธีการถ่ายเล่าประสบการณ์ในการถ่ายของแต่ละภาพให้ฟังนะฮะผมจะมีอีบุ๊กเล่มนึงเกี่ยวกับพลุนะฮะพลุทั้งเล่มเลยเพราะว่าถ่ายพลุเยอะมากนะฮะเป็นหลายหมื่นภาพนะฮะเพราะว่าไปตอนอยู่อเมริกานี่นะครับผมถ่ายพลุกันเกือบทุกคืนนะฮะเพราะว่ามันจุดทุกคืนนะครับผมก็ถ่ายมาเยอะมากหลายที่หลายสถานที่มากแล้วก็เอามารวมเล่มนะฮะรวมเล่มขายเลยนะฮะทำอีบุ๊กขายเลยนะครับอย่างต่อมานี่นะฮะก็คล้ายๆกับสมัยก่อนที่เราอัดรูปใหญ่นะมาแปะฝาผนังสมัยนี้เราซื้อจอ แอล ซี ดี แบบบางๆนะฮะหนาเท่ากรอบรูปนะฮะแปะไว้บนฝาผนังนะฮะ แล้วก็แทนที่จะต้องปริ้นภาพไปแปะใช่ไหมฮะแล้วก็เอารูปดิจิตอลของเราเนี่ยฮะเสียบใส่ thumb drive นะครับเสียบอยู่หลัง หลังจอ แอล ซี ดี นะฮะแล้วก็ให้ภาพเนี่ยมัน สิบนาทีเปลี่ยนไปภาพหนึ่ง สิบนาทีเปลี่ยนไปภาพหนึ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะก็เท่ากับเราได้รูปที่มันเปลี่ยน ตลอดเวลานะฮะเปลี่ยนตลอดเวลาอาจจะทุกสิบนาทีหรือแล้วแต่เราตั้งนะฮะมันจะมีจอ แอล ซี ดี บางรุ่นนะฮะ รู้สึกของ Samsung ก็มีนะฮะของ Samsung ก็มีเป็นรุ่นที่สามารถแสดงภาพนิ่งได้แบบว่าเหมือนเหมือนภาพวาดเลยนะเรียกว่าดูไม่ออกเลยนะฮะนิ่งมากๆนะฮะแล้วก็ประหยัดไฟนะฮะแบบเรียกว่าเปิดทั้งวันได้เลยนะฮะเสียบปลั๊กเปิดทิ้งไว้ทั้งวันนะฮะแล้วก็จอไม่เบิร์นไม่ไหม้ด้วยนะฮะเป็นรุ่นที่เขาทำมาพิเศษสำหรับแสดงพวกภาพถ่ายนะฮะเอาไว้แทนกรอบรูปนะโดยเฉพาะเลยนะฮะก็ลองไปค้นดูนะฮะยี่ห้อ Samsung นะผมก็เคยเดิน ผมก็เคยเห็นในห้างนะฮะตอนแรกก็นึกว่าเขาเอาภาพถ่ายมาแขวนไว้นะพอไปอ่านสเปคเอ้า เป็นจอ แอล ซี ดี เหมือนทีวีที่เราดูนี่นะฮะแต่มันจะมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างซึ่งสามารถแสดงภาพได้แบบว่า นิ่งสุดๆอะนะฮะโชว์ภาพถ่ายได้อย่างสวยงามเลยเหมือนกับงานศิลป์นะครับแล้วข้อสุดท้ายนะที่ผมทำประจำนะฮะก็คือถ่ายรูปมาเยอะแยะ แจกชาวโลกเลยฮะขี้เกียจขายเราแจกนะฮะเพื่อให้คนอื่นเขามาดูกันเหมือนอย่างเราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะฮะเราก็ ไปเที่ยวเมืองไทยโอ้ที่นี่สวยทะเลนี้สวยภูเขานี้สวยนะฮะ เราก็ อัปโหลดขึ้น Google Map เลยนะเวลาฝรั่ง search Google Map ว่าจะมาเที่ยวเมืองไทยนะเขาก็มากรอกรอกรอดูเขาก็มาเห็นรูปที่เราถ่ายไว้นะถ้าเกิดรูปของคนที่ถ่ายภาพเป็นกับถ่ายภาพไม่เป็นเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าความสวยงามเรียกว่าแตกต่างกันนิดหน่อยเขาก็จะอาจจะดูภาพที่มันสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็มากรอดูภาพเราเขาดูอ๋อทะเลตรงนี้สวยหรือว่าภูเขาตรงนี้สวยหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้สวยนะเขาก็เป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยว เข้ามาในประเทศเรานะฮะอันนี้ก็คือเอาไว้แจกชาวโลกเลยนะครับ การแจกชาวโลกแบบที่ไม่ไม่ไม่เอาตังค์นะฮะอีกที่หนึ่งที่สามารถทำได้นะฮะก็คือ pexels dot com นะครับ pexels dot com p e x e l s dot com เราสามารถเอาภาพของเราเนี่ยฮะที่สวยๆนะฮะเอาไปอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ให้ชาวโลกมาดูถ้าเกิดดูแล้วชอบนะดาวน์โหลดไปเลยฮะเอาไปพิมพ์เสื้อยืดขายก็ได้เอาไปประกอบเว็บไซต์ก็ได้นะฮะก็คือขี้เกียจขายแจกเลยนะครับอันนี้ก็ เพื่อประโยชน์ของ สาธารณะนะฮะก็บางคนเขาอาจจะไม่มีงบมากนะเขาก็สามารถมาโหลดภาพเราไปใช้ฟรีๆได้แบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะฮะเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์แบบ ซี ซี ศูนย์ นะฮะก็คือ เอาไปใช้ได้เลยนะฮะโหลดไปใช้ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องมาบอกด้วยว่าโหลดของเรามานะเอาไปใช้ได้เต็มที่เลยตัวเราเองก็เช่นเดียวกันนะ <laughs> เราก็ไป บางทีเราต้องการภาพที่เราไม่ค่อยได้ไปนะฮะ หรือว่าอย่างผมผมก็จะ ชอบภาพทองคำนะฮะเป็นก้อนๆซึ่งเราก็ไม่รู้จะไปเอาทองจากไหนมาถ่ายนะฮะเราก็ไปโหลดภาพทองคำของคนอื่นมา ใช้งานเช่นเดียวกันนะเอามาประกอบเว็บไซต์เราให้มันดูสวยงามนะ ไปโหลดมาใช้ก็ฟรีนะฮะถ่ายเราถ่ายบ้างก็เอาไปแจกชาวโลกให้เขาใช้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากรูปภาพที่เรามีอยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นการคุยกันเรื่องสบายๆนะฮะ บางคนคิดไม่ออกว่าโอ้โหถ่ายรูปมาเยอะแยะ วันละ สามสี่ร้อย รูป ถ่ายมาแล้ว สิบยี่สิบ ปีนะจะไปใช้ทำอะไร ไม่ต้องห่วงนะฮะ มันมีที่ใช้มีประโยชน์นะครับ อย่างผมก็ถ่ายมาแล้วก็ หลายสิบปีนะฮะ หลายสิบปี บางทีไม่มีอะไรทำนะฮะ ก็กดรูปเก่าๆนะมานั่งกรอดูก็เห็นรูปสมัยก่อน ก็รู้สึกเพลิดเพลินดีเหมือนกันนะฮะ บางทีภาพสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ที่เราแต่งภาพยังไม่เป็นเลยนะฮะ แต่งภาพไม่เป็นก็คือถ่ายลูกเดียวนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้เฉยเพราะมันไม่สวยนะฮะ ถ่ายมาแล้วพลาดนะฮะ แต่งไม่เป็น ปัจจุบันนี้เราแต่งภาพเป็นแล้วนะฮะ เราก็เอาภาพเก่าๆที่มันมีศักยภาพนะฮะ เอามาแต่งในสมัยนี้โพสต์ไปใหม่ก็ดูสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นภาพต่างๆเนี้ยผมจะไม่ทิ้งนะฮะ ผมเก็บไว้หมดนะตั้งแต่ตั้งแต่กล้องรุ่นแรกที่เราเล่นเลยก็คือ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ นั่นนั่นคือความละเอียดสูงสุดของ ของกล้องแล้วนะฮะ ก็คือ วี จี เอ นะครับ แล้วก็ Memory Card เนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย การ์ดหนึ่งก็หนึ่งเมกะไบต์เองนะฮะ ตั้งราคาตั้ง สี่พัน บาทนะฮะ มันไม่พอ แล้วก็ไปซื้อการ์ดแบบ สี่เมกะไบต์มานะครับ ไม่ไม่ใช่จิกะไบต์นะฮะ เมกะไบต์ อ่า สี่เมกะไบต์นะฮะ ถ่ายรูปได้ประมาณสัก อ่า ห้าสิบ รูปนะฮะ อ่า ก็เรียกว่าเจ๋งแล้วนะฮะ การ์ดใบหนึ่งสองหมื่น นะฮะ ก็แค่ สี่เมกะไบต์นะ เดี๋ยวนี้โหปาเข้าไปกัน หกสิบสี่ กิกยังไม่กี่พันนะฮะ โอเค ก็มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังกันเพลินๆนะครับ ว่าถ่ายรูปมาแล้วไปทำอะไรกันดีนะฮะ มันก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องไปลบทิ้งนะฮะ ไม่ต้องไปกลัวเปลืองเนื้อที่นะ ก็เก็บเอาไว้นะฮะ เก็บไว้นานๆเอาไว้ดูเล่นนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ